โอเค ดีๆลูกเดี๋ยวมันยุ่งดีๆลูกเดนเดนเดนดีๆเดนจะไปไหนเนี่ย ไปโรงเรียนเหรอ
วันนี้ไปไหน
เอ้า
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อุ๊ย เหรอทำไมต้องแต่งหล่อค่ะหรือจะไปเที่ยวอ่ะ ไปหาใครอ่ะ หาใครดี หาสาวไหม ไปหาสาวไหมเดน
ไป ไปเล่นจักรยานกับเขา
ไปเล่นจักรยานกับเขาเขาคือใครเนี่ย
เขาคือใคร
จักรยานของใคร สาวสาวสาวชื่ออะไรสาวที่โรงเรียนอ่ะ ชื่ออะไรนะสาวคนสวยอ่ะเดนชื่ออะไรนะหมีจำไม่ได้แล้วเพื่อนเดนอ่ะ
มีแฟนแล้วเหรอ
เพื่อนเดนอ่ะ เพื่อนเดนชื่ออะไรนะเดนชาอะไรนะหนูมีลืมแล้วอ่ะ อะไรนะ
อ่า
ชื่ออะไรนะเดนชาชื่ออะไร
ชาอะไรชาอะไร
ชาอะไรหนูมีลืมแล้วว่าเดนรู้ไหม
ชานมไข่มุกเหรอ
อ่า
ชานมไข่มุกใช่ปะ
ชานมไข่มุกเหรอ
ชา
ชาอะไร
เออ
เร็วๆ
ไม่มีใต้เก้าอี้ไม่มี ใต้โต๊ะไม่มี
ชาลีสอ๋อชาลีสเฮ้ยเขินอะไรเบอร์นั่นน่ะ
ชาลี
ขึ้นมา
เขินอะไรอ่ะ
หืมสวยไหมชาลีสสวยไหมเดน
ต้องสวยแน่เลยในเด่นเขินขนาดเนี้ย
เดนเดน เดนเดนทำมึนอ่ะ เดนสรุปชาลีสสวยไหมเกิน
เขิน